โอเคกับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมออบกอพิกาที่เคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Seven Knights ทู เช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะจะเป็นการจัด tier list ตัวละครนะครับก็เราอยู่กันมาหลาย patch แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาที่ควรจะทำสักทีนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็รอตัวละครมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงไม่รอตัวใหม่แล้วนะครับก็คงเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเอา meta ในช่วงนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับฝากบอกไว้ทุกท่านนะครับอย่าลืมไปกดถูกใจกดติดตามเพจ Facebook นะครับเนื่องจากผลโพลนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับประมาณ หกสิบ กว่าคะแนนโหวตนะครับบอกว่าให้ผมไป live stream ที่ Facebook นะครับผมจะทำการย้ายการไลฟ์สดไปที่ Facebook นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับไปกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับก็คงจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับตอนนี้ต้องทำการกระจายข่าวก่อนก็ขอให้มีคนไปกดติดตามประมาณนึงก่อนนะครับถ้ายังมีคนติดตามไม่ครบจำนวนนะครับผมก็จะยังไม่ไลฟ์สดนะครับจนกว่าทุกคนจะรู้นะครับว่าผมไปไลฟ์ที่ Facebook นะครับผมถึงจะทำการไปไลฟ์ที่ Facebook นะครับโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับผมจะมาทำการจัดอันดับนะครับตัวละครหรือว่าจัด tier list ตัวละครนะครับว่าตัวละครตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเก่งยังไงอะไรยังไงโดยผมจะแยก tier list ออกเป็นสองบทสองอย่างสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือเป็น raid boss นะครับแล้วก็บทด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ arena อย่างเดียวนะครับก็ขออภัยในความเร่งรีบในการทำฉากหลังด้วยนะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะเห็นนะครับก็หวังว่ามันคงจะไม่เล็กเกินไปสำหรับทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามขยายใหญ่ให้แล้วกันให้มันแบบว่าอพอเห็นพอเห็นหน่อยๆเนาะไม่ใช่พอเห็นหน่อยๆให้มันเห็นเยอะๆดิเออไม่ดีหน่อยๆโอเคประมาณนี้นะน่าทุกคนน่าจะเห็นนะครับก็คือฝั่งด้านบนเนี่ยจะเป็นฝั่งของ raid boss แล้วก็บทนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นของ arena นะครับซึ่งตัวที่ผมจะมาจัด tier list นะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวแดงนะครับก็คือตั้งแต่ตำนาน plus จนตำนานเท่านั้นนะครับตัวสีฟ้าตัวสีเขียวผมจะไม่เอามาพูดนะครับจะใช้เฉพาะตัวสีแดงอย่างเดียวโอเคนะครับปะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับมาตัวแรกนะฮะนี่ฮะโผล่มาแล้วนะครับหน้าตาคงจะคุ้นๆดีนะครับนั่นก็คือ Miss Velvet นั่นเองนะครับใหญ่ไปไหม Miss Velvet นะครับจะเป็นตัวละครตัวแรกนะครับที่ผมจะทำการจัด tier list ให้เขานะครับความสามารถของ Miss Velvet ส่วนใหญ่นะครับจะคล้ายๆเดียวโลนนะคือเป็น critical ซะส่วนใหญ่นะครับก็คือเน้นไปทางการโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การโจมตีของเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงเน้นแบบคล้ายๆกับเดลโลนนะครับมันจึงไม่มี ซี ซี เขาเรียกว่าการทำสถานะผิดปกติแก่ศัตรูเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย จัด tier list ให้นะครับเดี๋ยวก่อนผมขอผมลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ tier list ที่ผมจัดเนี่ยเป็น tier list ที่ผมเป็นคนคิดขึ้นเองนะครับจะไม่มีการอ้างอิงจากใดๆทั้งสิ้นเป็นสิ่งที่ผมเห็นและก็เป็นสิ่งที่ผม analysis ก็คือเป็นการกลั่นกรองมาจากการเล่นของตัวเองนะครับไม่ได้มีการอ้างอิงมาจากที่อื่นนะครับนี่เป็น tier list ของผมเองนะครับหากมันผิดพลาดตรงส่วนใดนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับมาเรามาดูกันนะครับ Miss Velvet เนี่ยนะครับจะต้องแยกออกมาเป็นสองตัวนะครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกออกมาเป็นสองตัวอ้าวแยกไม่ได้ซะงั้นโอเคแยกออกมาแล้วนะครับแยกร่างมาแล้ว <laughs> โอ้ผิดพลาดทางระบบนิดหน่อยเลยครับก็บิสวเวตนะครับก็ผมให้ในการเคลียร์ raid เคลียร์บอสเนี่ยอยู่ที่ระดับ S เลยนะครับอยู่ที่ระดับ S เลยนะครับเพราะว่าการโจมตีของเขานี่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงใช้แทนเดลโลนได้นะครับแต่ว่าแค่ damage อ่ะมันยังไม่เท่าเดลโลนเพราะว่ามันไม่ได้ติดคีทุกดอกแบบเดลโลนแค่นั้นเองนะครับโอเคนะฮะส่วนของอารีนานะครับผมให้อยู่ที่ประมาณ A นะครับคือเป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่ที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่ว่าไม่ถึงกับว้าวเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ก็ไปตีตัวหลังเป็นตัวอื่นนะไม่ได้แตกต่างสักเท่าไหร่นะครับแถมไม่มี ซี ซี ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวทำการล็อกเอาไว้ก่อนนะครับโอเคเรามาดูตัวละครตัวต่อไปนะครับที่เราจะทำการวิเคราะห์ต่อนะครับก็คือมาแล้วฮะ เดลโลนนั่นเองนะครับเดลโลนนะครับเป็นในหนึ่งตัวละครที่ก็ค่อนข้างที่จะจัดจ้านเลือก damage ไม่แพ้กับมิสโบเวตเลยนะครับเอาจริงๆก็คือเขาก็เป็นตำนานทั้งคู่นะแต่ถ้าเกิดเทียบ damage ต่อนาทีเนี่ยผมบอกเลยว่า damage ของเดลโลนเนี่ยสูงกว่ามากๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาตีติด critical ตลอดนะครับไม่ว่าจะ ulti เลยก็ช่างนะครับแต่ใดๆก็ตามถ้าคุณสามารถทำมิสโบเวตให้มีพลัง critical เท่ากับเดลโลนได้ก็อาจจะมีสิทธิ์เท่าเทียมนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปเล่นมิสโบเวตใช่ไหมคุณไปเล่นมิสโซเวตคุณก็ต้องทำ critical มิสโบเวตถึงจะโจมตีแรงเท่าเดลโลนใช่ไหมแต่ในทางกลับกันคือเดลโลนไม่ต้องทำ cri เลยครับทำแค่ damage อย่างเดียว damage มันก็เลยล้นกว่านะครับเพราะฉะนั้นการลง raid ลงบอสจบบทเนี่ยผมจะให้ในส่วนของเดลโลนเนี่ยอยู่ที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอทำการอ่าก๊อปปี้ร่างเดลโลนออกมาแยกร่างนะครับทากิบันจโนจิซึ แยกร่างออกมาก่อนนะครับก็ผมจะให้เดลโลนนะครับอยู่อันดับของการเคลียร์ raid เคลียร์บอสเนี่ยอยู่ที่อันดับ เอส เอส นะครับเพราะว่าเขามีความการันตีคีแล้วก็สูงกว่ามากๆนะครับ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับในส่วนของอารีนาเนี่ยผมจะให้เดลโลนอยู่ที่ระดับ S นะครับเพราะว่าด้วยความที่การันตีคีเนี่ย damage ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขายังไม่มี ซี ซี เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน เบื่อไหมฮะเค็มไม่พอเนี่ยเติมเกมก็ยังแพงด้วย นี่เลยผมแนะนำจูบิโกะช็อปเติมเกมง่ายเติมเกมสะดวกแถมไม่พอราคายังถูกกว่าเติมเองอีกด้วยเปิดให้บริการมามากกว่า ห้า ปีใช้ ไอ ดี และ password ในการเติมสะดวกปลอดภัยฉับไวแน่นอนนะครับบอกราความเค็มไปเป็นเทพทันทีกับจูบิโกะช็อปหรืออยู่ด้านล่างสนใจคลิกเลยบอกว่ามาจากผม Epic Cat Guy รับสิทธิพิเศษมากมายสนใจติดต่อด้านล่างได้เลยครับผมหรืออะไรเลยนะครับก็เลยทำให้มันได้แค่นี้นะครับอย่างน้อยก็มีใบกับ skill หมู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเป็น damage ที่ดีใน arena ได้นะครับแต่ว่าก็คงไม่ใช่ตัวที่สามารถที่จะแบบว่าถ้าสมมติว่า damage ไม่พอนะครับไม่สามารถที่จะฆ่าตัวหลังฝั่งตรงข้ามได้ก็น่าจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะครับโอเค เดี๋ยวทำการล็อกเอาไว้ก่อนนะครับผมมาเราไปดูตัวละครตัวต่อไปนะครับ ตัวละครตัวต่อไปก็คือ มาแล้วครับผมไอรีนไฟครับไอรีนร่างแม่นั่นเองนะครับไอรีนร่างแม่เนี่ยผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้ดีนะครับ แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามเนี่ยมองข้ามนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอทำการเอาออกมาอีกตัวหนึ่งก่อนนะแม่แยกร่างนะครับ <laughs> แยกร่างออกมาก่อนนะครับไอรีนเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีประดับตายเกิดเลยนะครับก็ skill ส่วนใหญ่เนี่ยมีทั้งเพิ่มเกราะให้ตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดไฟฟ้าช็อตนะครับและ ulti เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณมี spike อีกตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันจะช็อตลงพื้น ห้า ครั้งนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดไฟฟ้าช็อตนะครับแล้วก็เป็น skill หมู่ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็จะช็อตหมู่คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆ spike แถมไม่พอมีตายเกิดนะครับไม่ใช่อมตะก็คือตายปุ๊บเกิดมาเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือตายมาเนี่ยพอตายปุ๊บเกิดมาปุ๊บเนี่ยเลือดก็ไม่เต็มนะครับแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดเลือดมันเต็มเนี่ยมันก็จะโกงเกินไปเนาะโอเคอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเลือดเต็มหรือไม่เต็มนะครับโดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมให้คะแนน tier list สำหรับตัวนี้นะครับในการ arena เนี่ย ผมให้คะแนนเนี่ยอยู่ tier S นะครับพอๆกับเดลโลนนะครับก็ไม่ถือกับหวือหวามากเกินไปนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจัดจ้านเลยนะครับค่อนข้างจัดจ้านเลยนะครับส่วนการเคลียร์บทของอ่าหรือว่าการเคลียร์บอสเนี่ยผมให้แค่ระดับ A นะคือเป็นตัวละครที่ไม่ได้เอาไว้เคลียร์บทอยู่แล้วนะครับก็เอาไว้เคลียร์ลูกกระจอกเล็กๆน้อยๆนะครับแทงได้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับไม่ได้เยอะมากมายนะครับสำหรับไอรีนแม่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจสำหรับ arena นะครับแต่ว่าการเคลียร์บทเคลียร์บอสอะไรต่างๆก็คงจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยว่าเป็นตัวอะไรนะครับมาแล้วนะฮะ โคเซตแดงนั่นเองนะครับโอ้โหโคเซตแดงนะครับอยากได้เหลือเกินแต่ว่าไม่มาสักทีอันนี้ความอยากได้ส่วนตัวนะพยายามเปิดหลายครั้งแล้วครับแล้วก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไอ้ด้วนด้วยนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับอยากจะได้ตำนานบวกสักตัวตำนานบวกที่ผมได้ตัวเดียวก็จะเป็นเซอินตัวเดียวนะที่ได้มานะครับขอทำการแยกร่างออกมาก่อนนะครับ <laughs> แยกร่างออกมาก่อนนะครับเซเออเซทุยนะครับมา มาเป็นเซอินแล้วเอ่อโคเซตแดงนะครับโคเซตแดงเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ damage โคตรจัดจ้านเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ใช้เคลียร์บทเคลียร์อะไรดีมากเลยครับแบบไม่ต้องพูดเลย critical ความแรงอะไรต่างๆนะครับเอา เอส เอส ไปเลยนะครับในการเคลียร์บทเคลียร์ raid เคลียร์บอสเนี่ยในโคเซตก็คืออยู่ระดับ เอส เอส อยู่แล้วนะครับในส่วนของการ arena arena ผมมองว่า ซี ซี เขาน้อยเกินไปนะครับทำ damage ได้อย่างเดียวนะครับคงจะได้แค่ระดับ A เท่ากับในส่วนของ Miss Velvet นะครับเอาจริงๆ damage น่าจะไม่ห่างกันมากเลยด้วยซ้ำนะครับโดย Miss Velvet ใน arena กับ โคเซตใน arena เนี่ย damage น่าจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าในบทอะแตกต่างแน่ๆนะครับเพราะว่ายิงฟรี e-sport นั่นเองนะครับแต่ในส่วนของ arena เนี่ยเธอไม่ได้ยิงฟรีนะครับเธอโดนล้วงแน่ๆนะครับโดนโดนเดลโลนหรือไม่แน่ก็เซอินนะล้วงหลังจ้วงขี้แตกนะครับเพราะฉะนั้น arena เนี่ยจึงไม่ค่อยเหมาะกับโคเซตสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะครับโหคลิปนี้น่าจะยาวนะครับคลิปนี้น่าจะยาวแน่ๆเลยนี่ก็เก้านาทีแล้วนะครับผมจะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะครับ มาดูตัวต่อไปกันครับนี่มาแล้วนะครับตัวต่อไปก็คือ Wander นั่นเองนะครับ Wander แดงนะครับหนึ่งในตัวที่เป็นหนึ่งในตัว meta ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ meta อยู่พอสมควรนะครับขอทำการแยกร่างออกมาก่อนนะครับวันเดอร์เนี่ยมี skill ในการรวบ monster หรืออะไรหลายๆอย่างเตอร์รวบฝั่งตรงข้ามนะครับเอามาไว้ในจุดๆเดียวแล้วทำให้ติด stun นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ใช้ดีใน arena มากๆนะครับแทบจะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยใครที่อยากจะรู้นะครับว่าวันเดอร์มันดียังไงนะครับก็ลองไปดูในคลิปที่ผมวิเคราะห์แผนนะครับเพราะฉะนั้น arena ผมจะให้วันเดอร์เนี่ยอยู่ในระดับ เอส เอส เลยนะครับ เอส เอส เนี่ยคืออยู่ในระดับ top tier นะครับก็คือเก่งที่สุดใน meta นี้นะครับในส่วนของ arena นะ นะครับในส่วนของการเคลียร์บทเนี่ยกับ raid แล้วก็ลงบทลงบอสเนี่ยผมให้แค่ประมาณแค่ A นะครับเพราะว่า วันเดอร์ร่างนี้เนี่ยไม่ได้มีเชื่อมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับที่จะทำให้ทีมถึกขึ้นนะครับมีแค่ passive อะไรสักอย่างนึงที่ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากมายนะครับประมาณนี้นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ต้องวิเคราะห์เยอะเพราะว่าตัวละครเขาค่อนข้างที่จะเก่งแค่ arena อย่างเดียวนะครับมาดูตัวละครตัวต่อไปครับผมโผล่มาแล้วฮะ นั่นก็คือหมิงนั่นเองนะครับหมิงแดงนะครับแยกร่างออกมาก่อนนะครับหมิงแดงนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ จัดได้ว่า ซี ซี สูงมากนะแล้วก็อัตราการติด ซี ซี ค่อนข้างสูงที่สุดใน meta นี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่มีความสามารถในการลดเกรด ultimate ศัตรูนะครับซึ่งมันจะเป็นตัวที่เป็นปัญหากับฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าการโจมตีของหมิงส่วนใหญ่จะลดเกรด ultimate ของศัตรูทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ ultimate ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าหมิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมาเพื่อ พี วี พี ครับเกิดมาเพื่อ พี วี พี นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ อยู่ระดับ เอส เอส เลยแล้วกัน จริงๆผมอยากให้อยู่ A นะ แต่ด้วยความที่ ซี ซี ค่อนข้างเยอะและอัตรา ซี ซี สูงนะครับ ผมก็เลยให้หมิงเนี่ยอยู่ที่อัตราอ่าเขาเรียกว่าอยู่ใน top tier เอส เอส นะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี ซี ซี แล้วก็ลด ultimate ฝั่งตรงข้าม stun อะไรเอ่ยโอ้โห ลบ buff โอ้โห ไปครบทุกอย่างนะครับวันเดอร์เองก็มีตัวลบ buff ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองบอกว่านั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ ส่วนหมิงแดงเนี่ยเวลามาอยู่ในฝั่งของ raid boss หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ผมให้อยู่ระดับเดียวกับวันเดอร์เลย ก็คือ A นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พลังพิชิตก็ไม่มีนะครับ ผมเห็นส่วนใหญ่คนชอบเอาหมิงแดงมาลง raid แปดกันนะครับ raid แปดมันใช้หมิงแดงไม่ได้นะครับ หมิงแดงมันไม่มีพลังพิชิตนะครับ คุณอย่าเข้าใจผิดนะว่าหมิงฟ้ามีพิชิตแล้วหมิงแดงต้องมีพิชิตมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของหมิงแดงเนี่ยมันใช้ได้แค่ใน arena นะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มทรัพยากรจริงๆ หมิงแดงไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับ หมิงแดงเนี่ยทำได้แค่ทำได้เพียงอ่ะทำได้เพียง arena นะครับ เหมือนวันเดอร์ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้เข้าใจจากการจัด tier list กันมากขึ้นเนาะโอเคนะครับเราไปดูตัวละครตัวต่อไปกันต่อนะครับผมตัวละครตัวต่อไปมาแล้วครับผมมาแล้ว นั่นก็คือเซอินแดงนั่นเองนะครับแหมน่าจะเป็น main ของใครหลายๆคนนะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบเซอินมากๆนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีนะครับมีทั้ง ซี ซี มีหลายๆอย่างนะครับโอเคทำการแยกร่างออกมาก่อนนะครับเอ่อมีทั้ง ซี ซี นะครับมีพรางตัวมีหลายๆอย่างนะครับก็จะคล้ายๆกับมิสปอเวตนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นตำนานบวกนะครับ stat อะไรต่างๆก็จะสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ arena เนี่ยผมก็ยังให้ในอยู่ในส่วนของประมาณแบบไม่ถึงกับ top tier นะแต่ว่าจริงๆอยากจะให้อยู่ เอส เอส นะเพราะว่าเพราะว่า ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับ skill อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า อืมเอาไงดี อืมน่าจะอยู่ เอส เอส อ่ะอืมน่าจะอยู่ เอส เอส อ่ะเอออยู่ใน top tier แล้วกันนะครับอันนี้คือตามปรับตามอารมณ์ล้วนๆเลยนะครับปรับตามอารมณ์ล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันมันจากจากประสบการณ์คือผมมีความรู้สึกว่ามันเก่งกว่าเดลโลนแล้วก็เก่งกว่าในส่วนของไอรีนแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ไปอยู่ในระดับเดียวกันผมว่ามันน่าจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าเดลโลนเองไม่มี ซี ซี เนาะอันนี้คือผมวิเคราะห์เลยนะก็คือเดลโลนเองเนี่ยไม่มี ซี ซี นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะไอรีนแม่มี ซี ซี ใช่ไหมมีตายเกิดอืมจริงๆก็อย่างที่บอกแหละ อืม มันก็พูดยากนะมันก้ำกึ่งอ่ะมันก้ำกึ่งนะครับว่าจะอยู่ระดับไหนนะเอาเป็นว่าอยู่ครึ่งๆได้ไหมอ่ะอยู่แบบ <laughs> อยู่ อยู่แบบตรงกลางได้ไหมอ่ะคือแบบมันไม่ถึงกับมันไม่ถึงกับเป็น top tier แต่ว่ามันก็อยู่ประมาณแบบครึ่งๆกลางๆอ่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าอะไรว้าวอะไรขนาดนั้นอ่ะเออขออยู่ครึ่งๆได้ไหมอยู่แบบกลางๆอย่างนี้ทุกคนคงไม่ว่าอะไรเนาะนะครับนี่คงจะเป็น tier list ที่แปลกที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะครับส่วนการเคลียร์ raid เคลียร์บอสเนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ S นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัว damage ที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะใช้ได้นะครับเรื่อง damage ก็ค่อนข้างจัดจ้านอยู่พอสมควรนะครับแถมไม่พอเนี่ยเป็นพลังพิชิต raid ด้วยนะครับก็ใช้ในการขัดบอสในด่าน Frost นะครับก็คือไอตัวน้ำแข็งที่ต้องใช้อเดลอะนะครับทั้ง raid หมู่ raid เดี่ยวเลยนะก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ในระดับ S tier นะครับแต่ว่า damage อาจจะไม่จัดจ้านเท่าเดลโลนนะครับเพราะว่าผมมีทั้งเดลโลนแล้วก็มีทั้งเซอินแดงนะครับซึ่งใส่ของพอๆการตีดูเนี่ยเดลโลน damage ขาดกว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เดลโลนเนี่ยตีติดคีตลอดเวลานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมทำของคีไม่เต็มด้วยแหละนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เอาจากประสบการณ์แล้วกันเนาะค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันไม่ใช่มาด่านะเออมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับก็ สามารถที่จะออกความคิดเห็นกันได้นะครับเสรีอยู่แล้วนะครับโอเค ตัวต่อไปฮะ มาแล้วครับผมพระเอกของเราเหรอพระเอกเหรอวะคือในบทมันพูดเหมือนมันจะตายเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตายจริงหรือเปล่านะครับก็ ดีด้วนนะครับผมจะเรียกมันไอ้ด้วนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะบูลลี่มันนะครับเพราะมันไม่ยอมมาใน ไอ ดี ผมนะครับนะฮะนี่ถือว่า spoil คลิปตัวเองเลยนะเว้ยเออโอเคนะครับสำหรับดี้ด้วนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้พิชิต raid นะครับเหมือนกับตัวดี้ฟ้านะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นดี้ตัวนี้ก็จะมี stat ที่สูงกว่าเพราะว่าเป็น plus นะครับเป็นตำนาน plus เลยนะครับไม่ใช่ตำนานเฉยๆนะเป็นตำนานบวกเลยนะครับก็ถือเป็นตัวละครที่ดีนะครับ ulti ก็สามารถเชื่อมหมู่ได้อะไรหลายๆอย่างได้นะครับก็เหมาะสมกับการลง raid นะครับประมาณหนึ่งนะครับก็เพราะมันลงได้แค่ raid เดียวอ่ะมันลงได้แค่ raid เดียวนะครับเพราะฉะนั้น raid เนี่ยผมจะให้อยู่แค่ระดับ S นะครับส่วนอารีนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ พี วี พี ได้ประมาณหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ถึงกับเก่งนะครับก็ให้อยู่ระดับ S ละกันเพราะว่าเป็นตัวแท้งนะครับเพราะช่วงหลังมานี่คนส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยใส่แท้งกันหรอกนะครับก็ให้อยู่ระดับ S ละกันไม่ถึงกับ top tier นะครับอย่างน้อย <laughs> แต่ผมขัดใจไหมขัดทุกคนรู้สึกขัดใจไหมรู้สึกขัดใจไหมแบบที่ที่เซอินมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วแบบรู้สึกว่าภาพมันไม่ตรงอ่ะรู้สึกแบบว่าคนที่เป็น perfect เขาเรียกว่าเป็น perfectory อ่ะแบบว่าคนที่แบบว่าเห็นของที่มันไม่ตรงแล้วมันจะเกิด trigger ต้องขออภัยนะครับคุณอาจจะดูคลิปนี้ได้ไม่นานนะคุณอาจจะรู้สึกว่ามัน <laughs> รำคาญตานะครับโอเคไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าแบบรีบๆนะครับตัวต่อไปเลยตัวต่อไปก็คือสไปซ์นั่นเองนะครับเจ้าพ่อของเรานะครับเจ้าพ่อที่เก่งในช่วงแรกนะครับเก่งช่วงแรกจริงๆนะครับช่วงหลังมานี่รู้สึกว่าจะเริ่มแย่ๆนะครับจะเริ่มแย่ๆในการ arena นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเอาจริงๆก็ยังถือว่าครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับสำหรับ top tier หรืออาจจะไม่อยู่ใน top tier ก็ได้นะครับโดยความสามารถของสไปซ์เนี่ยผมบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยยังเอาไปลง raid เอาไปลงบทกันอยู่นะมึงเอาไปลงกันได้ยังไงนะครับผมบอกเลยว่ามันอยู่เนี่ยเผลอๆมันจะอยู่ต่ำอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยผมบอกเลยว่าแม้แต่ลงบทลง raid ลงบอสเนี่ยแม่งยังไม่สามารถอยู่ระดับ A ได้เลยนะครับผมจะให้สไปซ์เนี่ยมีหัวเนี่ยเงยออกมาจากน้ำแค่นิดเดียวนะครับคุณคืออยู่ต่ำกว่าแบบเกาะ A นิดเดียวจะหล่นแล้วอ่ะเออแค่นั้นอ่ะเนี่ยผมบอกเลย <laughs> tier list เชียร์นี่มันอะไรกันแล้วเนี่ย <laughs> นะครับส่วนในส่วนของสไปซ์เนี่ย arena เนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ครึ่งๆกลางๆเหมือนเซอีจริงๆนะเว้ยคือมันครึ่งๆกลางๆอ่ะมันจะ เอส เอส ก็ไม่ใช่มันจะ S ก็ไม่ใช่นะครับมันมันครึ่งๆกลางๆถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะครับแต่ว่ามันยังครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับสำหรับ เหมือนผมมาเอาฮาเอาจริงเหมือนผมมาเอาฮาผมต้องขออภัยคนที่เป็น trigger เกี่ยวกับ perfect พวกนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าผมทำตารางมาทำไมสุดท้ายผมก็มาไว้แบบนี้อยู่ดีนะครับเออกูน่าจะเพิ่มตารางนะไม่น่าจะเอาตาราง ไม่น่าจะเอาตารางให้เรื่องนี้ดีกว่า เอาเอาตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตัวต่อไปนะครับก็คือราเชลนั่นเองนะครับราเชลเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนน่าจะเริ่มเกลียดขี้หน้านะครับไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวละครไม่ดีหรือว่าเป็นตัวละครที่ เอ่อไม่ใช่เป็นตัวร้ายหรือเป็นอะไรนะครับคนเกลียดขี้หน้าเพราะว่าเวลาจะเปิดตู้ตำนานบวกทีไรเนี่ยมันมักจะโผล่มานะครับไม่ไม่แกะน้อยก็ราเชลนะครับมักจะมาบ่อยเหลือเกินนะครับโอเค เราจะไม่เอาความเห็นส่วนตัวมาพูดตรงนี้นะ เราจะไม่เอาความคิดส่วนตัวมาพูดตรงนี้นะครับราเชลเนี่ยสำหรับการเคลียร์บทเคลียร์อะไรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยมากนะครับการเคลียร์ raid เคลียร์บอสส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ให้ damage ได้สูงนะครับผมเนี่ยจะให้อยู่ระดับ เอส เอส เลยนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะใช้เคลียร์บทเคลียร์ raid เคลียร์บอสได้ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ลดเกราะศัตรูทำสร้างความเสียหายได้สูงนะครับเป็น damage per minute ด้วยนะถือว่าเป็นค่อนข้างเป็นตัวที่ดีเลยแหละนะครับในส่วนของการ arena นั้นผมก็ยังมองว่าเป็นตัวละครที่ไม่มี ซี ซี นะครับไม่มีความสามารถใดๆเลยนอกจาก damage นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาระดับ A ไปแล้วกันนะครับได้แค่นี้นะครับก็ถือว่าดีแล้วนะครับเพราะว่าเธอค่อนข้างที่จะเก่งในบทค่อนข้างเยอะนะครับโอเค มาดูตัวละครต่อไปนะครับคารินหรือว่าแกะน้อยของเรานั่นเองนะครับก็แกะน้อยนะครับก็หลายๆคนก็คงจะเซ็งขี้หน้าเหมือนพอๆกับราเชลนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แม่ง <laughs> ทำไมทำไมชอบมาโผล่ในตู้ตำนานบวกตลอดนะครับเราจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่า skill ตัวนี้ก็มีแค่ heal กับชุบชีวิตนะครับด้วยความที่มันมีชุบชีวิตเนี่ยแหละนะครับผมถือบอกได้เลยนะครับว่ายังไงมันก็อยู่ เอส เอส tier ในการลง raid ลงบอสลงบทนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องมีคารินทุกครั้งนะครับคุณไม่มีคารินดูสิคุณตายแล้วคุณจะเอาคาตัวไหนมาชุบนะเพราะจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วคารินมันควรจะขึ้นสูงไปกว่า เอส เอส tier เอาอีกแล้ว ไม่เอาเอาแค่นี้ เอส เอส นี่คือ top tier แล้วไม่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 มีสูงกว่านี้แล้วนะครับเอาแค่นี้พอนะครับแล้วก็ในส่วนของ arena เนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใส่ sup นะเอาจริงๆก็อยู่ประมาณระดับ A นะครับไม่อยากจะให้ต่ำไปกว่านี้นะครับจริงๆมันต่ำกว่านี้ก็ต่ำได้แหละแต่ว่าถ้าต่ำไปก็กลัวว่าจะไม่เห็นหัวแล้วนะครับก็คือแบบมันจะหลุดไป <laughs> แบบนี้ โอเค เราจะไม่แกล้งตัวละครแล้วนะครับเราจะแบบไปเรื่อยๆแล้วนะครับโอเคแล้วไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะแบบเฉยๆอ่ะแบบเออเป็นเป็นการจัด tier list แบบขำๆแบบตลกๆอะไรแบบนี้นะครับโอเคมาดูตัวต่อไปนะครับแคลร์นั่นเองนะครับแคลร์แดงนะครับแคลร์แดงเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็คงรู้นะครับว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร meta ช่วงนี้นะครับหนึ่งคือเขาสามารถที่จะจัดการตัวล้วงได้นะครับแล้วก็รวบศัตรูให้มาหลู่รวมกันนะครับยิ่ง combo กับวันเดอร์เนี่ยยิ่งสุดยอดมากนะครับเพราะฉะนั้นใน arena เนี่ย นะครับผมจะให้แคลร์แดงเนี่ยอยู่ในอันดับ top tier เลยนะครับก็จะอยู่ประมาณ top tier บนเลยครับก็คืออยู่คู่กับวันเดอร์หมิงแล้วก็ วันเดอร์หมิงเลยนะครับก็คืออยู่ใน tier top เหมือนกันนะครับส่วน raid บทอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้นะครับจะใช้แค่บางบทเท่านั้นนะครับที่ว่าต้องใช้แคลร์แดงจริงๆนะครับในการไป เอ่อก็เรียกว่าในไปลบ buff ศัตรูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตัวเธอเองไม่มีพลังพิชิตนะครับมีแค่อะไรแบบนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับโอเคไปเราไปแบบรีบๆเลยแล้วกันนะคือเราเอาฮากันมาเยอะมากแล้วอะเอาจริงนะครับตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คืออีวานนั่นเองอุ้ยใหญ่ไปเปล่า ใหญ่ไปนะครับไม่เป็นไรใหญ่ๆอย่างนี้แหละดีนะครับอีวานนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าเมื่อก่อนผมใช้ไม่เป็นนะแต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวที่ดีหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าการแท้งของเขานะถึงแม้จะไม่ได้ถึกไม่ได้มีเชื่อมเหมือนรูดี้แดงนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาสามารถฮิลตัวเองได้เราสามารถ adapt ไปใช้กับประดับลด cooldown ที่เป็นประดับ heal ลด cooldown ได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะนะครับก็สำหรับการเคลียร์ raid เคลียร์บทอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ครึ่งๆกลางๆว่าจะว่า top tier ก็ไม่ top tier ซะทีเดียวนะครับเอาอีกแล้วมันอยู่ครึ่งครึ่งๆอ่ะมันอยู่ครึ่งครึ่งอ่ะจะว่าดีก็ดีอ่ะจะว่าไม่ดีก็ก็ประมาณนึงอ่ะประมาณนั้นนะครับส่วนสำหรับการ arena นะครับก็อยู่ระดับ A ไปนะครับก็อยู่พอๆกับคารินอยู่กับเมียไปนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่สามารถที่จะไปได้สูงกว่าแกะน้อยเลยจริงๆผมพูดจริงๆนะครับเผลอๆจะลงล่วงไปข้างล่างด้วยซ้ำนะครับก็มันถามว่ามัน พี วี พี แย่ขนาดนั้นไหมด้วยความที่สะท้อนมันเบาครับลองมันสะท้อนแรงเท่าทิสตันในบทสิบดูดิถ้ามันสะท้อนแรงเท่านั้นได้ผมว่ามันน่าเล่นนะครับมันสะท้อนเบาเกินไปนะครับแล้ว damage ที่ตีก็ไม่ได้สูงเลยนะครับมันก็เลยพูดยากนะครับมา เรามาดูตัวละครตัวต่อไปกันตัวละครตัวต่อไปผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงโถแอบอยู่นี่นี่เองนะครับตัวต่อไปนะครับคือไอดี้ไม่ด้วนนะครับไอดี้ ไอดี้ไม่ด้วนนะครับตัวนี้นะครับอ่าไอดี้ไม่ด้วนตัวนี้นะครับก็คือดี้แดงนะครับดี้แดงเนี่ยอ่าสำหรับผมผมจะไม่วิเคราะห์แล้วนะผมจะรีบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยี่สิบนาทีกว่านะครับสำหรับผมเนี่ยผมให้ในการลงบอสลง raid เนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกับอ่าลูดี้ด้วนนะครับก็คือระดับ S นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ต้องใช้ในการจบบทพอสมควรนะครับแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ใช้ก็ได้มันเลยไม่ติด top tier ไงนะครับไม่ใช้ก็ได้หรือใช้ก็ได้นะครับก็พอๆกับเซอินจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับแต่เดลโลเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะครับโอเค ในส่วนของการ arena เนี่ยผมก็ยังมองว่าอยู่ในระดับ S ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ทำให้ทีมถึกขึ้นจริงๆนะครับเพราะว่าพลังป้องกันเนี่ยมันจะบวกให้ทีมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าใครที่ใส่ full team ตัวบนนะครับใครที่ใส่ full team เป็นวันเดอร์หมิงแคลร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ใช้นะครับเพราะฉะนั้นผมถือบอกว่ามันอยู่ระดับ S เฉยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวแท้งจริงๆก็สามารถเอาแท้งตัวนี้ไปใช้ได้เพื่อให้ทีมมันถึกขึ้นเวลาโดนตัวล้วงจะได้ไม่ตายนะครับตัวหลังจะได้ยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปกันเลยใกล้จบแล้วนะใกล้หมดแล้วนะครับตัวต่อไปนะครับอยู่ไหนวะเนี่ย ตัวต่อไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหไปแอบอยู่ข้างหลังนู้นนะครับโผล่มาแล้วครับผมคริสนั่นเองนะครับผมคริสนะครับเป็นก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะบวกเขาเรียกว่าเป็นเป็น sup damage อะส่วนใหญ่นะครับสำหรับใครที่เอาคริสมาเนี่ยคริสเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม damage ทีมนะครับเพราะฉะนั้นการลงดันลง raid อะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้นะครับอย่าง raid แปดเนี่ย raid แปดเนี่ยก็จะใช้คริสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคริสเนี่ยอยู่อันดับ S นะครับในการลง raid ลงอะไรต่างๆเพราะว่าช่วยเพิ่ม damage ทีมได้นะครับหลายๆอย่างเลย นะครับส่วน arena เนี่ยเอาเอาพูดจริงๆไม่อยากจะให้มันติดอันดับด้วยซ้ำนะเอาแบบว่าหัวโผล่มานิดนึงแล้วกัน <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วนะ ก็มันต้องทำจริงๆนะครับ เพราะว่าคริสเนี่ยจริงๆแล้ว พี วี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะแย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ ก็มันตายง่ายนะครับ เพราะว่ามันโดนล้วงทีเดียวมันก็ตายเลยนะครับ มันก็ลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าจะใครจะเอาไป พี วี พี ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ ลองเอาไปใช้ดูแล้วคุณก็จะรู้ว่ามันตายง่ายจริง เพราะผมก็ใช้อยู่นะครับ โอเค เรามาถึงตัวละครรองสุดท้ายนะครับ ตัวรองสุดท้ายแล้วนะครับ อีกตัวนึงก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ยอนฮีนั่นเองนะครับผม ยอนฮีนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมมองว่าเป็นตัวที่สร้างความเสียหายหมู่ และก็ลดเกราะศัตรูได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเคลียร์บทบางครั้งก็จำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าการเคลียร์ลูกกระจอก หรือการเคลียร์บอสบางตัวเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ยอนฮีด้วยนะครับ มันสามารถเล่นคู่กับราเชลได้นะ มันสามารถเล่นคู่กับราเชลได้นะครับ เอาจริงๆก็จริงๆก็ไม่ถึงกับ S tier หรอก ก็น่าจะต่ำกว่า S tier หน่อยนึงนะครับ ก็เกาะๆอยู่แบบนี้แล้วกัน เรียงเป็นบันไดเลยว่ะไอเวรเอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ส่วนอารีนานะครับ ผมก็มองว่าเป็นหนึ่งในตัว damage นะครับ เป็นหนึ่งในตัว damage ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ top tier นะครับ ก็เกาะๆราวๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกันเป็นตัวที่ค่อนข้างสมดุลนะสมดุลนะครับ คือโจมตีได้โจมตีดีนะครับ แต่ตัวเขาบางนะครับ พี วี พี ก็อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ผมลองเซตให้ตัวของยอนฮีถึกขึ้นมาแล้ว เวลา arena ก็รู้สึกโอเคนะครับ ผมถึงให้ระดับ S นะ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ชุดบวก สิบห้า ทั้งตัวอย่างเงี้ย แล้วก็พวกอาวุธรองเท้าอะไรต่างๆบวก สิบห้า ขึ้นไปทั้งหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าเดลโลนเกาลงยากเหมือนกันนะครับ ตายยากอยู่นะ ตายยากเลยครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาของเรื่องการโดน ซี ซี นะครับ แต่ถ้าเกิดยอนฮีได้ออก skill เนี่ยมันจะดีมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นการลดเกราะทีมฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับผมนะครับ โอ้โห ยี่สิบ นาทีกว่าๆนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับไอรีนสาวนั่นเองนะครับ ไอรีนสาวร่างนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นตัวละครที่จัดจ้าน damage มากเลยนะครับ ผมเนี่ยใช้ในการ พี วี พี อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะสำหรับเอาจริงๆอ่ะเหมือนไอรีนร่างแม่เลยนะครับ ไอรีนร่างแม่กับไอรีนร่างนี้คือใช้เหมือนกันได้เลยครับ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ก็คือระดับ S tier นะครับใน arena นะครับ ส่วนเรื่องการเคลียร์บทเนี่ยใช้เคลียร์ลูกน้องอย่างเดียวนะครับสำหรับผมผมก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีประโยชน์ในการเคลียร์ดันในการเคลียร์บทเคลียร์ raid เคลียร์บอสสักเท่าไหร่นะครับ ก็ให้อยู่ในระดับ A แล้วกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ tier list หวังว่าทุกท่านคงจะชอบราวบันไดที่ผมสร้างนะครับ <laughs> คือ มันเป็น tier list ที่เละมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe วิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เจอคลิปดีๆอย่างนี้กันอีกนะครับ หวังว่าผมจะเจอทุกคนในวิดีโอของผมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ